ถนนเส้นเล็ก ริมคลองแถวชานเมืองในยามค่ำมืด มีเพียงแสงไฟถนนกระพริบกระพริบเป็นช่วงๆเหมือนจะดับ ลมค่ำคัดเอากลิ่นดินชื้น และกลิ่นโคลนจากน้ำคลองลอยมากับอากาศ เอื้อง พนักงานสาวร้านสะดวกซื้อเลิกงานดึก เดินมาหยุดที่ป้ายรถเมล์เก่า ตัวป้ายเป็นเหล็กขึ้นสนิม มีเพียงเก้าอี้ไม้ผุหนึ่งตัวอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ ที่ใบหนาทึบจนบังแสงไฟ ถนนเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงจักจั่นกับเสียงน้ำคลองกระทบตลิ่ง เธอกดมือถือดูเวลา รถเมล์เที่ยวสุดท้ายควรจะมาในอีกไม่กี่นาที แต่แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าลากช้าๆมาจากทางด้านหลังป้าย เสียงนั้นแฉะๆเหมือนคนเดินในน้ำโคลน แฉะ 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 เอื้องหันขวับไปไม่มีใคร แต่เงาของต้นโพกลับเหมือนมีส่วนเกินยาวผิดรูปอยู่ข้างหนึ่ง พอหันกลับมาด้านหน้า กลับเห็นหญิงแก่คนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ผุ ผิวเหี่ยวย่น ซีดเหมือนศพจมน้ำ ผมยาวติดกันเป็นกระจุกกระจุก เสื้อผ้าที่สวมเปียกชุ่มหยดน้ำลงพื้น เสียงแหบพร่าดังขึ้น รถเมล์มันไม่มาหรอกป้ายนี้ มีแต่รถของข้า หญิงแก่ยกมือขึ้น ปลายนิ้วขาดหายบางข้อ แต่เย็นเยียบจนลมหายใจเอื้องกลายเป็นไอ ทันใดนั้น เสียงลากเท้าก็ดังขึ้นรอบตัวจากทุกทิศ เหมือนคนหลายคนกำลังเดินล้อมเข้ามา เอื้องพยายามก้าวถอย แต่ขาหนักเหมือนโดนโคลนดูดลงพื้น หญิงแก่น้อมหน้ามาใกล้ กลิ่นสาบคาวน้ำและดินโคลนชื้นตีขึ้นจมูก ดวงตาขาวโพลนจ้องตรงมา พร้อมรอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ไป นั่งกับพวกข้า และในเช้าวันต่อมา ชาวบ้านที่ผ่านป้ายรถเมล์ก็พบเพียงรองเท้าของเอื้องคู่หนึ่ง วางอยู่บนเก้าอี้ไม้ใต้ต้นโพ เหมือนเพิ่งถอดทิ้งไว้เมื่อคืน